วันนี้ถ่ายงานเคลียร์ ตื่นเช้ามาก ก็ยังถ่ายงานอยู่ <sighs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ อาจจะมีฟุตลอยจาก ที่ถ่ายงานมาให้ดูนิดหน่อย ถ่ายสวนกุหลาบ สวนกุหลาบไม่ใช่สวน กุหลาบแถวไอ้นี่นะเว้ย สวนกุหลาบ ไม่ใช่โรงเรียนนะสวนกุหลาบแบบดอกกุหลาบนะ ไปเจอกัน เจอกันอะไรมั่ว ถ่ายงานครับ กำลังถ่ายวิดีโอทำตัวเก่งๆหน่อย <laughs> เหนื่อยไหมครับวันนี้ <laughs> ร้อนไหมครับ
ไม่น่า ไม่น่าครับ
แม่งน่าทำกลางคืนแบบที่มึงบอกจริงเลยเว้ย
ก็ใช่ไงก็บอกแล้วว่าทำกลางคืน
<laughs> เออเข้าใจแล้วตอนแรกเราไอ้เหี้ยทำไมไม่นอนวะไอ้เหี้ยพอมาตอนนี้เออทำกลางคืนไอ้เหี้ยร้อนชิบหายเลย
ไม่หลับไม่นอนนะพวกผมอะไม่ใช่อะไรนะร้อน แต่คือก่อนมาเนี่ยคือตี 3แบบ
ทุกวัน
เออทุกวันเลยตั้งแต่ก่อนออกมา
เทไม่ไหว อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ มาดิ้งสาย
ใช่
จบอะไรมานะ
เครื่องกล ทำทุกอย่าง
<laughs> ไอ้เหี้ยตัวเท
หรือเปล่า
ไม่รู้ว่ะมาลองโปรย ก็น่าจะหลายเทค เอามือโปรยเอามือโปรย
กลับมาห้องพักแล้วจ้ะ อาบน้ำจ้ะแล้วก็ กลับมาห้องพักอาบน้ำ ทำงานหลักต่อนิดหน่อยแล้วก็ ย้ายเมมชาร์จแบต จบช่วงเช้าแล้วเดี๋ยวไปต่อช่วงเย็นตอนบ่ายถ่ายไม่ได้มันร้อนมากเลย อาจจะ ทำงานหรือไม่ก็นอนพักวันนี้อาจจะไม่มี timelapse อันนี้เท่าไหร่ ไปเจอ timelapse เครื่องทีเดียวเลยแล้วกันนะแล้วก็ มี insert ดอกกุหลาบสวยๆเดี๋ยวไว้ดูกัน นะ ขอพักก่อน เสียงเหนื่อยมากเลย ถ่ายวิดีโอนะแต่ทำให้เสียงหายก็ไม่รู้ เราไปถ่ายรอบเย็นครับ เดี๋ยว จะออกไปถ่ายรอบเย็น น่าจะดี เพราะเหมือนฝนไม่ตกแล้วแสงน่าจะโอเคเลย ไม่หนวดมันขึ้นไวจังวะ ใช่ไหม มันยังไม่เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศที่พักให้ดู ดูไม่ให้ดูดิ นาทีมันก็มาช้าเหมือนกันนะ ไปขอกัน ติดความว่ากัน เดี๋ยวลองไปถ่ายที่พักให้ดูนิดหน่อย นิดหน่อย นิดเดียวซีนเดียวเลย